จิ้งจอกอาร์กติก ได้ชื่อว่าเป็นราชันนักล่าอาร์กติก เป็นหมาจิ้งจอกขนาดเล็ก อาศัยอยู่ในเขตชายฝั่งมหาสมุทรอาร์กติกจนถึงเขตทุนดราที่เต็มไปด้วยหิมะและน้ำแข็ง จัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกชนิดหนึ่งที่มีขนสีขาวเพื่อให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ช่วยให้ล่าเหยื่อได้ง่าย สามารถพรางตัวจากศัตรู ขนาดตัวยาว เก้าสิบ เซนติเมตร มันสามารถฆ่านกทะเล กินไข่นก นับเป็นสัตว์อันตรายไม่น้อย บูชด็อก หมาป่าโหดแห่งอเมริกาใต้ สามารถกระจายพันธุ์ทั่วทวีปอเมริกาตอนใต้ มีรายงานว่าบูชด็อกหกตัวสามารถสังหารเหยื่อได้อย่างรวดเร็วด้วยการซุ่มโจมตี แต่เมนูหลักของบูชด็อกจะเป็นตัวคาปิบาร่าหรือลูกหมูป่า บูชด็อกถือเป็นคู่ต่อสู้ตัวฉกาจของแมวป่าโอเซลอต หมาจิ้งจอกแดง ยอดนักฆ่าแห่งอเมริกาเหนือ มีขนาดใหญ่โตกว่าบูชด็อกสองเท่า เป็นนักล่าที่สามารถฆ่านกฮูกหงอนยักษ์ ล้มกวางป่า และฆ่าแกะได้อย่างง่ายดาย นักล่าตัวนี้จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นตามอาหารที่มีให้กิน หมาจิ้งจอกแดงขนาดใหญ่ที่สุดหนักได้ร่วม สิบแปด กิโลกรัม พบในอังกฤษ โดยเป็นจอมโหดที่กินแกะเป็นว่าเล่น โคโยตี้ หมาป่าจอมโหดอีกพันธุ์ในทวีปอเมริกาเหนือ บางตัวมีน้ำหนักถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ในธรรมชาติวิ่งได้เร็วถึง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระโดดได้ไกลถึง สี่ เมตร มีฟันที่คมกริบ แรงกัดสามารถหักกระดูกกวางโคโยตี้ส่วนใหญ่จะออกล่าเหยื่อเป็นฝูงในเวลาก่อนตะวันขึ้นและหัวค่ำ เพราะพวกมันสามารถมองเห็นได้ดีในที่มืด โคโยตี้สามารถล่าเหยื่อได้หลายขนาดตั้งแต่แมวยันหมูป่า หมาใน จอมเขมือบจากเอเชีย พรานล่าเหยื่อสุดดุร้าย ขึ้นชื่อเรื่องการกินเหยื่อทั้งเป็น กล่าวกันว่าหมาในห้าตัวจะไล่เสือดาวได้ หมาในสองตัวล้มกวางได้ และบางครั้งพวกมันจะรวมฝูงจำนวนมากเพื่อล่าเหยื่อขนาดใหญ่อย่างควายป่า ฝูงหมาใน สิบถึงสิบห้า ตัวจะสร้างปัญหาให้เสือ แต่ถ้าเจอเสือโคร่งตัวใหญ่ๆจริงๆ หมาในอาจต้องรวมฝูงถึง ยี่สิบ ตัวเพื่อโค่นอีกฝ่ายลง แต่ละฝูงจะมีลำดับจำนวนชัดเจน และบางฝูงอาจมีตัวเมียเป็นจ่าฝูง แมนวูฟ หมาป่าเขาขาว มีขนาดใหญ่ หนัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัม มีความเร็วระดับน้องๆเสือชีตาห์ โดยมากจะล่าตัวแกรเทอร์ รีอากับกวางแพมพัสเป็นอาหาร ไม่แปลกที่แมนวูฟจะเป็นสุดยอดนักล่าแห่งทวีปอเมริกาใต้ เพราะมีทั้งฟันคมกริบ ขายาวปราดเปรียว และฟันกรามที่สามารถสับละเอียดเนื้อของเหยื่อได้ในเวลาไม่นาน หมาป่าแอฟริกัน นักล่าที่มีกรามอันทรงพลังและสมองปราดเปรื่อง น้ำหนักตัวมาก สามสิบห้า กิโลกรัม หัวถึงหางยาวประมาณเกือบห้าฟุต ตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียเล็กน้อย เป็นตัวอันตรายของต่อมนุษย์และสัตว์ทุกชนิด บางครั้งสุดยอดนักล่าแห่งแอฟริกาจะรวมฝูงกันล้อมแอแรสยักษ์หนักหนึ่งตัน ฆ่านกกระจอกเทศ กินกวางคูดู วิลเดบีสต์ รวมถึงโค่นล้มไฮยีน่าและสู้กับเสือชีตาห์ได้ด้วย หมาแดง มีค่าเฉลี่ยน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลกรัม เป็นหนึ่งในสัตว์ตระกูลสุนัขที่มีจำนวนน้อยที่สุดในโลก เป็นญาติสนิทของหมาป่าพันธุ์เกรย์วูล์ฟผู้โด่งดัง ปัจจุบันมีญาติพี่น้องหลายร้อยตัว เรดวูล์ฟและเกรย์วูล์ฟเป็นสุนัขไม่กี่สายพันธุ์ที่สามารถผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ได้โดยลูกที่ออกมาแล้วไม่เป็นหมัน หมาป่าสีเทา นักล่าที่มีแรงกัดอันทรงพลังด้วยกรามอันทรงพลัง พบได้ในเกือบทุกทวีปของโลก หนาแน่นที่สุดในละแวกเมืองเชอร์โนบิล ประเทศรัสเซีย พวกมันสามารถวิ่งไล่เหยื่อเป็นระยะทางนับร้อยกิโลเมตร สังหารไบซัน ฆ่ากวางมูสตัวโตเต็มวัยได้อย่างสบาย รวมถึงขับไล่เสือพูม่าหรือหมีกริซลี่ได้ เป็นนักล่าที่ครองระบบนิเวศของไซบีเรีย ความสูงถึงไหล่รวม เก้าสิบห้า เซนติเมตร กะโหลกศีรษะอาจยาวได้ สามสิบเอ็ด เซนติเมตร และหนักได้ร่วม แปดสิบ กิโลกรัม แม้แต่วัวมัสคอตร่างยักษ์อาจเป็นเมนูของหมาป่าสีเทาจอมโหดได้เช่นกัน แน่นอนว่ามนุษย์หลายคนเคยตกเป็น ไดร์วูล์ฟ หมาป่าโลกัน คือหมาป่าสายพันธุ์โบราณของโลก ปัจจุบันสูญพันธุ์ไปแล้ว มันเป็นหนึ่งในสัตว์ไม่กี่ชนิดที่ทรงพลังพอจะฆ่าเสือเขี้ยวดาบบางพันธุ์ได้ รวมทั้งยังสามารถกัดกระดูกของไบซันร่างยักษ์ได้ไม่ยาก ไดร์วูล์ฟเป็นสัตว์ที่สามารถวิ่งฝ่าหิมะได้ดีเป็นอันดับหนึ่งของโลก กรามของมันมีแรงกัดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย พี เอส ไอ ขนาดตัวปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ปอนด์ แต่จากกระดูกที่ใหญ่ที่สุด คาดการณ์ว่าไดร์วูล์ฟอาจหนักได้มากถึง สองร้อยห้าสิบ ปอนด์ เชื่อกันว่าแม้ร็อกไรเดอร์หรือบิ๊กบูลสองตัวรุมก็คงสู้กับไดร์วูล์ฟไม่ได้ ซึ่งไดร์วูล์ฟมีนิสัยกล้าหาญ ร่างกายแข็งแกร่ง รูปร่างสวยงาม จึงเป็นหมาป่าที่